เอา เอา อุ้ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ โอ้ เดี๋ยวหลุด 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 สวัสดีครับผม หากินแบบบ้านๆครับผม เช้านี้ก็มายามเบ็ดครับ ปักไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับผม จะหมานหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผม หมายนี้นะครับผม น้ำใสมากเลยครับ โอ้ ดูหลังแรกกันครับผม นี่ครับ น้ำใส จะหมานหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ครับ เรียบร้อยแล้วหลังแรก เป็นปลาอะไรครับผม นั่น นั่น เอาแล้ว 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 เอา เอา อุ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ เดี๋ยวหลุด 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ไป ไป ไปครับ หมานเลย ได้กับข้าวแล้วเช้านี้ครับผม ไปครับผม นี่เป็นลูกเดื่อนะครับผม ที่ปลากินพืชชอบกินนะครับ เวลามันหล่นลงน้ำนะครับผม นี่ครับคุณผู้ชม อยู่ติดกับลำห้วยนะครับผม น้ำใสมากเลย นี่ครับ ไป หลังต่อไปครับผม ปักไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะครับผม สองหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังนี้กัน นิ่งมากเลย เหยื่อหมด ไม่ติดครับผม ไม่ติดเลย ไปครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนกันนะครับไม่รู้จะตกหรือเปล่านะครับผม โอ้ย เรียบร้อยอีกแล้วโอ้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดูครับ ติด แต่ว่าตายครับผมไปดูข้างใต้น้ำกันครับผม ดูปูเต็มหมดเลยครับ นี่ครับโอ้ ดูเนี่ยมันมากิน ของผมหมดเลยนะครับผม โอ้โหเหลือครึ่งตัวครับ โอ้โห เสียดายครับผม เต็มหมดเลยครับ นี่ครับ ดู นี่ โอ้ ดู นี่ครับคู่ครับปูครับ ตัวใหญ่ครับปลาช่อน เสียดายครับโอ้ติด คู่ โอ้โห เสียดายเสียดายเสียดาย โอ้โหอ้วนมากเลยครับผมท่านผู้ชม ดูครับ โดนกินเหลือครึ่งเดียวครับผม น่าจะกินได้อยู่มั้งครับ โอ้โห ปูประมาณ4ตัวนะครับผมก็ มันน่าจะติดตั้งแต่หัวค่ำนะครับผม ก็ปูกินเรียบร้อย ไปครับผม ได้มากเลยโอ้ตัวใหญ่ด้วยอ้วนอ้วน นี่ครับผม ปลาเพิ่งตีกับปลาเล็กนะครับดูครับท่านผู้ชม เบ็ดผมอยู่ตรงนี้แต่ไม่ติดนะครับผม นี่ครับ เป็นฝายต้นม่วงนะครับผม เสียดายเลยครับ โอ้ย ปลายิ่งหายากอยู่ โดนปูกินอีก เสียดายเสียดาย ไปครับผม ไม่ติดครับผม เหยื่ออยู่เหยื่อก็หมด โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่ครับ นี่เป็นปูที่มัน ตาย เขาน่าจะทุบทิ้งนะครับผม นี่ครับ ดูด้วย ดูเป็นรอยทุบหมดเลยนะครับผม มันน่าจะมากินเบ็ดเขาที่เขาปักไว้แน่นอนครับผม ก็เหมือนที่ผมโดนนะครับผม ไป อุ้ย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม เอ้า ตายอีกแล้วครับ ตายใหม่ๆเลยนะครับผม ตายใหม่ๆเลย โอ้ตายครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผม ค่อยใหญ่ โอเคครับไป ตอนนี้ก็ได้3แต้มแล้วนะครับผม ยามไป10กว่าหลังแล้วนะครับ นี่ครับ ดูสายตึงๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ย ไม่ใหญ่ครับผม ดู นี่ครับ สายไม่ค่อยใหญ่ ปลาช่อน นะครับผม ไปครับ ไอ้ยา เจอของที่ไม่ต้องการอีกแล้ว โอ้ ดูครับเจ้ามิว ไม่อยากได้สักหน่อยนะครับผม ดู โอ้ย ดู แถวบ้านเรียกงูอมน้ำนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าภาคอื่นเขาเรียกงูอะไรนะครับผมนี่มันชอบอยู่แต่ในน้ำหากินปลานะครับผม นี่ น่าจะ มันชอบกินเขียดนะครับเวลาเราปักเบ็ดไว้นะครับผม นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาออกก่อนนะครับผมจะขอเอาออกก่อนนะครับ โอ้ไปแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้วโอ้ปลาช่อนครับผม ดูน้ำขุ่นมันเลยครับผม นี่ครับ โอ้ ตัวยังใหญ่เลยครับผม ไปแล้วน้ำขุ่นหมดเลย โอ้หลังนี้ก็ลอยอยู่ข้างบนเลยครับผม หลังนี้ลอยอยู่ข้างบน โอ้ เอาอะไรมาติด เหยื่อก็หมด เนี่ยท่านผู้ชม ปลาเยอะอยู่นะครับ แต่มันไม่กินนะครับผม อาจจะตีแต่ไม่ติดนะครับผม นี่ก็เหยื่อหมด โอเคครับ เดี๋ยวปลาออกกันครับผม หนึ่งครับผม อันนี้นับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอาไปก่อนแล้วกัน ก็ถ้ากินได้ก็กินนะครับ เหลือครึ่งนึง โอเคครับ เอาไปก่อน เอาออกยากครับตัวนี้ โอ้ นี่ครับ ก็ยังได้ไซส์สวยอยู่นะครับผม อันนี้ครับ นี่เอาออกยากอีกแล้ว หลังนี้ติดลึกมากครับผม ออกไม่ได้ครับผม เดี๋ยวไปออกที่บ้านครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะตัดแล้วกันนะครับ หมายสวยครับผม แต่มันน่าจะอาหารการกินน่าจะเยอะ เพราะว่าดูปลาตัวเล็กๆเยอะมาก พวกปลาซิวนะครับผม แล้วก็ปลาอื่นอีกเยอะนะครับผม ก็เลยไม่ค่อยตีเหยื่อเท่าไหร่นะครับผม ผมใส่ฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะมีติดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ไป ฝั่งนี้ไม่ เหยื่อหมดอย่างเดียวครับผม แต่ไม่ติดนะ ไปฝั่งนู้นครับผม เหยื่อหมด หมายดีครับผม แต่ไม่มีปลาครับผม โอ้ หมายดี เหยื่อก็หมด ปลาก็ไม่ติด โอ้ย นี่ก็เหยื่อหมด หมดแล้วครับผม ก็ ไปครับผม ไปดูผลงานกัน ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆวันนี้นะครับหมายนี้นะครับผมหมายข้างหลังเลยนะครับผม ดูเหมือนปลาจะเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมมาก่อนที่จะใส่เบ็ดนะครับผมข้างหลังนี้นะครับ ก็มีทั้งปลาขึ้นมาลอยเล่นน้ำอยู่นะครับผม เป็นปลาช่อนแล้วก็ปลา นิลขึ้นนะครับแล้วก็เห็นอีกตัวนึงไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับผม ตัวประมาณ กิโลครึ่งนะครับผมน่าจะประมาณนะครับกิโลครึ่ง เอาสีแดงนะครับขึ้นมายาวประมาณนี้นะครับผม ก็ คิดว่าน่าจะเยอะนะครับปลานะครับผมแต่พอมาใส่ผมใส่อยู่ประมาณ30หลังนะครับผม โอ้เขียดอีโม่เหมือนเดิมนะครับผม ก็ ยังได้อยู่ครับได้กินอยู่ครับพอได้อยู่ได้กินหาชีวิตแบบบ้านๆแบบนี้นะครับ หลังจากเลิกงานก็มาปักเบ็ด ลดค่าใช้จ่ายหาอยู่หากินแบบบ้านๆแบบนี้แหละครับผมวันนี้ก็ได้ นี่ครับ3 แต้มครึ่งนะครับอีกครึ่งตัวก็3 แต้มอีกครึ่งตัวก็โดนปูกัดนะครับผม ก็นี่ครับ น่าจะ ได้กินแค่3 ตัวนะครับอีกตัวไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะครับเพราะเหลือครึ่งเอง โอเคครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ